สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับเราอีกครั้งนะคะในรายการ Check in at Suthep ค่ะ ซึ่งเป็นรายการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในตำบลสุเทพ โดยเทศบาลตำบลสุเทพ ภายใต้การบริหารงานของท่านพสินอัคเดชธนโชตินายกเทศมนตรีตำบลสุเทพค่ะ เราจะ on air กันในช่องทาง YouTube Channel และ Facebook Check in at Suthep นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราค่ะ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถไฟฟ้านำเที่ยวแอวตำบลสุเทพกันค่ะ
ไปครับ
โครงการนั่งรถไฟฟ้านำเที่ยวตำบลสุเทพ เป็นโครงการดีๆจากทางเทศบาลตำบลสุเทพ โดยการบริหารงานของท่านพสินอัคเดชธนโชตินายกเทศมนตรีตำบลสุเทพค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในตำบลสุเทพ และอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวจนถึงประชาชนทั่วไป โดยนั่งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดเส้นทางเดินรถ จุดจอดรถก็จะมีที่แรกก็คือลานวัฒนธรรมหมู่ที่ สิบสาม ต่อไปก็จะเป็นวัดห้วยทรายหมู่ที่ สี่ วัดช่างทองหมู่ที่ เจ็ด สำนักงานเทศบาลตำบลสุเทพ วัดโป่งน้อยหมู่ที่ สิบสาม วัดร่ำเปิงหมู่ที่ ห้า วัดอุโมงค์หมู่ที่ สิบ และวัดป่าแดงหมู่ที่ สิบสี่ ค่ะ แต่ละเส้นทางที่ท่านผู้ชมจะได้นั่งรถผ่าน สองข้างทางก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนในตำบล วัดวาอาราม ร้านค้า ร้านอาหาร และสิ่งที่น่าสนใจต่างๆมากมาย ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้าเที่ยวชมได้อย่างเพลิดเพลิน จุดจอดรถลานวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีร้านค้าของชาวบ้าน มีร้านกาแฟไว้คอยบริการ จุดจอดรถวัดห้วยทราย เรื่อยไปจนถึงวัดช่างทอง ท่านก็สามารถลงไปไหว้พระทำบุญได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาจอดรับผู้โดยสารที่สำนักงานเทศบาลตำบลสุเทพ จะจอดจุดละประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อรอรับส่ง จากจุดนี้ไปก็จะไปต่อกันที่วัดโป่งน้อย ซึ่งวัดโป่งน้อยเป็นวัดเก่าแก่ ทุกท่านสามารถเที่ยวชมได้ และบริเวณหน้าวัดก็จะมีร้านค้าร้านขายอาหารต่างๆมากมาย ต่อไปก็จะไปจอดกันที่วัดร่ำเปิงค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ผู้คนนิยมมาปฏิบัติธรรมกันอย่างล้นหลาม ส่วนจุดต่อไปนะคะก็คือวัดอุโมงค์ ซึ่งมีโบราณสถานมากมาย ให้ท่านได้ศึกษาเที่ยวชม และมาถึงจุดสุดท้ายกันค่ะ ก็คือวัดป่าแดง วัดป่าแดงเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าติโลกราช ซึ่งมีประวัติอันยาวนาน โครงการรถไฟฟ้านำเที่ยวยังอยู่ในช่วงทดลองวิ่งค่ะ แต่จะวิ่งให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ รับรองได้ว่าถ้าทุกท่านได้มานั่งรถไฟฟ้านำเที่ยวที่ตำบลสุเทพแล้ว จะได้รับความประทับใจอย่างแน่นอน ขอย้ำอีกครั้งค่ะว่านั่งฟรีตลอดเส้นทางเดินรถ และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมดีๆที่เทศบาลมีไว้เพื่อคอยบริการประชาชนและนักท่องเที่ยว อย่าลืมติดตามเราได้ที่ YouTube Channel และ Facebook Check In at Suthep ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลสุเทพ ภายใต้การบริหารงานของท่านพศินอัคเดชธนโชติ นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะและท่านผู้ชมที่คอยติดตามเราค่ะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ